สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับ แบบ โคกหนองนานะครับ แบบบ้านๆเราอยู่ที่นครราชสีมานะครับ เป็นสวน ของเฮียเหลิมนะครับ อยู่นครราชสีมานะครับ อยู่ ปากช่องนะกันนะครับ มาดูระบบน้ำกันเลยนะครับ ว่าสวนนี้มีอะไรบ้าง นี่เลยนะครับ เริ่มต้นมานะครับคือทุเรียนนะครับกำลังลงปลูก เมื่อไม่นานนี้เอง 2-3 วันที่แล้วนะครับ ระบบน้ำยังเดินไม่เสร็จนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายให้ดูก่อนที่จะฝังท่อนะครับ ทุเรียนถ้าปลูกครบเต็มก็ประมาณเกือบ200 ต้นนะครับ นี่นะครับ test ปั๊ม test อะไรเรียบร้อยใช้ได้ดีนะครับ สวนทุเรียนปลูกประมาณ200 ต้น พื้นที่นี้ประมาณ15 ไร่นะครับ มีมะพร้าวนะครับ มีมะพร้าวปลูกไปแล้วนะครับโอ้มีโกดังขนาดใหญ่นะครับ แต่ก่อนเฮียแกเขาทำปุ๋ย นะครับ ปุ๋ย ขี้เป็ดขี้ไก่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทุเรียนที่ลงนะครับ ระบบน้ำหัวก็จะใช้เป็นเจ็ตนะครับ300 ลิตรต่อชั่วโมง ต้นละ2หัว นะครับ เดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดู ตรงนี้เป็นโรงเรือนระบบน้ำนะครับ ที่เพิ่งทำ นะครับ เป็นขนาด4นะครับ กว้าง4ยาว8นะครับ กว้าง4ยาว8นะครับ สูงประมาณ2.50 เมตรนะครับ นี่เลยโรงเรือนนะครับ สวยงามไฟทีเฟสลงอยู่ข้างหลังนะครับ ใช้ไฟทีเฟสนะครับ พื้นที่นี้นะครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำประมาณ 3-4 ไร่เลยนะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ปลูกต้นไม้ประมาณ เกือบ10 ไร่นะครับ ที่จะเหลือนะครับ ตรงด้านข้างนั้นนะครับ ที่กำลังทำวางก็วางท่อนะครับ ปลูกพวก ไม้ผลปลูกอะไรไปด้วยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็ปลูกไปถึงนู่นนะครับ แนวรั้วนะครับ ที่กำลังจะปลูก ตรงนั้นก็จะเป็นที่สร้างบ้านนะครับ ตรงซุ้มไผ่นะครับ ก็จะมีเสาไฟลงมีถมดินไว้ นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกทุเรียนนะครับ มีอะโวคาโดมีปลูกตรงนู้นโซนนู้นนะครับ ทำอะไรนาย <laughs> ทำอะไร ระวังงูนะ จะดูรูอะไร แหล่งน้ำลึกมากนะครับโหบอกว่าเฮียบอกว่าน้ำแบบเยอะมากเลยนะครับ ลึกนะครับ ลึกลึกลึกมากเลย นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะ ภาพรวมกว้างๆนะครับ พื้นที่ ดินก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดินก็ออกเป็นเนี่ย ดินอย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ ดินออกดินทรายนะครับ ดินร่วนนะครับ ดินร่วนปนทรายประมาณนี้นะครับ โอ้โพรงอะไรเนี่ย ระวังนะ ตรงนี้ก็ ท่อให้ดูท่อนะครับเผื่อเป็นไอเดียสำหรับคนอยากทำสวนนะครับ ให้ดูท่อนะครับท่อก็เป็นท่อเดี๋ยวไล่เรื่องท่อให้ฟังนะครับท่อย่อยที่ขึ้นมาเนี่ยท่อ4 หุนนะครับ ท่อ4 หุนนะครับ ลงมาก็จะเป็นตัว Y 3 ทางนะครับลงมาก็จะเป็นท่อเมน2 นิ้วนะครับนี่เมน2 นิ้วใครไม่เคยเห็นท่อสวนทุเรียนนะครับดูไว้เลยนะครับ ก็ขึ้นมาก็อาจจะเป็นวาล์วนะครับ ไว้ตามคุมโซนนะครับก็ตรงนี้ พอมันต้องถมดินนะครับมันก็เลยต้องทำ45ขึ้นมานะครับตรงนี้ต้องถมดินปิดท่อหมดนะครับอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนที่จะฝังนะครับ ก็เลยต้องถมดินก็ต้องทำท่อประมาณนี้ไว้นะครับ เราจะถมแล้วปรับพื้นที่ให้สวยนะครับ นี่ดีนะครับนี่เห็นก่อนที่จะฝังท่อนะบางคนนึกภาพไม่ออกว่าเดินยังไงนะครับ เมนเป็นเมน3 นิ้วนะครับเมน3 นิ้วนะครับ เมน3 นิ้ว ให้เห็นข้อเสียอีกอันหนึ่งของการใช้แมคโครขุดนะครับแมคโครขุดส่วนมากบางทีจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะโคโลเคเลนิดนึงนะครับก็ คือจะกว้างไปบางทีลึกไปตื้นไปนะครับนี่ข้อเสียนิดนึงนะครับ แต่ข้อดีคือมันก็ขุดได้สักสภาพดินแบบดินที่มีหินมีกรวดก็ขุดได้นะแมคโครนะครับแต่ว่าบางทีที่ผมไปบางทีเนี่ย มันจะกว้างเกินนะครับบางที่ก็แคบเกินหรือลึกเกินตื้นเกินแล้วดินมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับเวลาขุดฝังท่อลงไปเนี่ยท่ออาจจะแตกนะครับ หรือว่าจะดึงท่อหลุดได้นะครับเนี่ยแต่ถ้าใช้เป็นรถตีนตะขาบแบบ เป็นสายพานขุดขึ้นมานะก็จะเรียบเนียนสวยกว่านะครับ ส่วนฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นท่อดูดนะครับที่เห็นนะครับก็จะขึ้นลงตามระดับน้ำนะครับเป็นท่อ4 นิ้ว ลึกลงไปแค่เมตรเดียวนะครับตรงนั้นนะ ไม่จำเป็นต้องท่อดูดลึกมากนะครับเพราะเดี๋ยวมันลดมันก็ลงเองนะครับตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ปกติก็ได้ทั้งแพได้ทั้งแบบดูดลงไปนะครับแต่พี่แกบอกว่าเอาแบบดูดแบบนี้ดีกว่าอยากซ่อมบำรุงง่ายๆครับกลัวปั๊มหายด้วยอะไรด้วยครับก็เลยเอาไว้ข้างบนนะครับซึ่งเทสออกมาน้ำก็โอเคใช้ได้ดีนะครับเปิดทีเดียวก็โซนหนึ่งไม่พอครับต้องเปิด2โซนนะครับน้ำมันเหลือเยอะนะครับน้ำเหลือเยอะปั๊ม15แรงครับปั๊ม15แรงเปิดทีเดียวก็ประมาณเกือบ100ต้นนะครับ200หัวมันได้สบายอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ นี่เลยบรรยากาศ เป็นไงเฮงชอบไหม
ชอบมากเลย
ฮะ
ชอบมาก ชอบตรงสระน้ำนี่แหละ
อะไรนะไหนมาพูดกับกล้องนิดนึงดิชื่ออะไร
ชื่อเฮงครับ
นายชื่ออะไรนาย
ชื่อเฮงครับ
เฮงมาทำหน้าที่อะไรวันนี้
มาทำหน้าที่ตอนแรกมาถือกล้องครับ
ระวังตกน้ำนะ น้ำลึกนะนี่ ชอบไหมน้ำลึก
ไม่ค่อยชอบ
<laughs> นี่นะครับน้ำอยู่บ้านผมก็มีนะบ่อน้ำแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันลึกมากนะครับบางทีอันตรายเด็กน้อยไม่กล้าเล่นนะครับลึกใหญ่มากเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ ถ้าต้นไม้โตเนี่ยสวยมากเลยนะครับต้นไม้ก็ปลูกเต็มเลยนะครับเนี่ยปลูกรอบข้างหมดแล้วนะครับ เฮงพามาเดินไปดูหน่อยปะมาเดินดูตรงนั้นหน่อยปะเดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงนะครับนี่ไปตรงโรงเรือนตรงนี้นะครับ ให้เห็นบรรยากาศหน่อยนะครับ จะพาเดินดูนิดนึงนะครับนี่ บรรยากาศในร่องสวนนะครับ วันนี้เหมาะกับการเดินเล่นเลยนะครับเพราะแดดไม่มีนะครับตอนนี้เที่ยงนะครับเที่ยงวันนะครับนี่ โอ้โหเห็นไหมพี่ก็ปลูกทุเรียนเนี่ยปลูก3ต้น4ต้นเลยนะครับเนี่ย เสริมรากกันเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ปลูกทุเรียนแบบนี้เลยนะครับปลูก4ต้นเลยนะครับมีต้นใหญ่ตรงกลางต้นหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีต้นเล็กๆ3ต้นอยู่ข้างๆนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับวันนี้ ผมไม่ได้เป็นคนปลูกนะครับผมมาทำระบบน้ำอย่างเดียวนะครับ <laughs> บางคนเขาก็ปลูกต้นเดียวนะครับบางคนเขาก็ปลูก2ต้นนะครับ ต้นเอามาชนกันบางคนปลูก3ต้นเลยนะครับ4ต้นเลยนะครับ นี่นะครับ4ต้นเลย อันนี้คิดว่าน่าจะเสริมรากแน่นอนเลย เดี๋ยวก็มาตัดต่อใส่กัน นะครับ สวยงามนะครับนี่ เปิดน้ำแล้วมันเปียกหมดแล้วนะครับเลยเพิ่งปิดนะครับ ตรงนี้ข้อดีโอ้โหมีโกดังหลังใหญ่เลยนะครับนี่ เวลาทุเรียนมันเก็บผลผลิตนี่มีที่จอดลงจอดรถเลยนะตรงนี้ อนาคตเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับทำงานก็ไม่ร้อนนะครับวันนี้ อึ๊บ โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู ที่มานั่งทำงานกันนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับมุมนี้เห็นชัดนะครับ มุมนี้เห็นชัดสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้ยังปลูกได้ไม่ถึง200นะครับก็ค่อยๆทยอยปลูกเอานะครับที่เขาทำน้ำให้มันเสร็จก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ปลูกก็ระยะน่าจะ6 คูณ 8นะครับนี่ ปลูกไม่ได้ห่างมากเลยนะครับ บางที่ที่ไปดูผมก็จะปลูกประมาณเกือบ10 คูณ 10ก็มีนะครับ12 คูณ 12ก็มีปลูกห่างๆแต่แล้วแต่พื้นที่นะครับ อันนี้เขาปลูกประมาณนี้เพราะว่าพื้นที่อาจจะยังไม่เยอะนะครับ แล้วแต่คนเลยนะครับก็เป็นไอเดียแล้วดูเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ แต่สวยมากเลยนะต้นนี้ใหญ่มากแล้วนะครับโอ้สวย สวยไหมเฮง
สวยมากเลยครับ
ฮะ
สวยมากเลย
สวยมากเลย นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ที่แถวเขาใหญ่นะครับนู่นเขาใหญ่อยู่ตรงนู้นเองนั่นนี่ นะครับ เดี๋ยวรอมาดูตอนมันโตนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมคงต้องมาเรื่อยๆอยู่นะเพราะว่ามาทำระบบน้ำตรงนั้นนะครับ มาทำระบบน้ำแล้วเดินไปดูระบบน้ำนิดนึง ไปดูมีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง มาเรามาเดินทางนี้นิดนึงนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงว่าให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ ใครที่ กำลังจะทำแปลงที่ไม่ใหญ่มากปลูกประมาณ100-200ต้นก็ดูว่าเป็นไอเดียได้นะครับนี่ ท่อมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่อเมน2นิ้วขึ้นมา4หุนนะครับ ก็ใช้3ทางรถ4หุนขึ้นมาใช้งอ แล้วก็ตัว Y ออกไปนะครับ ซ้ายขวาระยะก็แล้วแต่เราเลยครับจะเล่นนะครับ ความสูงไม่ต้องสูงถึงเมตรนึงเท่านี้ก็ได้นะครับ มันจะล้มง่ายนะครับ อาจจะเอาแค่ ต่ำๆกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับให้ดูแนวท่อ อากาศดีดินดีนะครับโอ้พี่เขาปรุงดินใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับคุมฟาง มีคนสวนดูแลนะครับ แต่วันนี้คนสวนไปข้างนอกนะครับ โอ้เดี๋ยวเดินมาทางนี้ก่อนดินแฉะ ทุเรียนก็เป็นพืชที่ ปลูก ได้กำไรดีนะครับแต่ดูแลเยอะนะครับดูแลเยอะ ไปเดินไปเลยครับคิง เฮง ต้องดูแลประคบประหงมเยอะนะครับแล้วก็ ทุเรียนเทวดาเลี้ยงไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากต้องทำระบบน้ำนะครับ ถ้าเลี้ยงมันไม่ค่อยได้กินนะครับ ผมเคยปลูกหลายรอบแล้วนะครับก็ ยังไม่ทันได้กินผลมันนะครับ แต่สวนที่ผมไปทำระบบน้ำก็ออกผลไปแล้วนะครับแต่ว่าผมปลูกเองอาจจะยังไม่โตนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในตรงนี้เป็นท่อเมน3นิ้วนะครับเป็นระบบหน้าแปลน เราไปดูข้างในมีใครอยู่บ้างนะครับ
จ๊ะเอ๋
จ้า
<laughs> มีโอเล่มีคิงอยู่นะ
มีจริงครับ
น้องคิงทำอะไรอยู่
โอ้ดูตู้ control ครับ
นี่คิงอยู่
ตู้ control คุมปั๊ม15แรง
อ๋อเอาไอโอเล่ถือปั๊มไปถือกล้องแพนระบบให้ดูนิดเดียวก็พอส่งกล้องกลับมาคืนอ่ะ อธิบายให้ฟังนิดนึงระบบอะไร สัก30 วิอ่ะ
30 วิ
ไปใกล้ถ่ายใช้กล้องอธิบายนิดนึงอ่ะ
ครับผม มานี่ครับผมอธิบายสั้นๆเล็กๆง่ายๆนะครับชุดนี้เป็นระบบสูบนะผมก็จะเป็นปั๊มตัวนี้นะครับเดี๋ยวแผ่นนะเป็นปั๊มมิซู15
สรุป
แรงนะครับตัวนี้ระบบสูบเดี๋ยวสูบขึ้นมานะครับก็จะผ่าน check valve ผ่าน air valve ผ่าน pressure gauge นะครับผมแล้วก็ระบบกรองนะครับเวนจูรี่ต่างๆนะครับตรงนี้ ผ่านมานะครับก็จะเป็นระบบกรองน้ำนะครับด้านล่างเนี่ยมีไอ้วาล์วเปิดน้ำเสียทิ้งนะครับผมมาต่อแป๊บเดียวให้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นระบบแบ่งโซนนะครับก็จะมีเป็นมอเตอร์วาล์วปีกผีเสื้อนะครับตัวนั้นเลยเป็นเกรดโรงงานอุตสาหกรรมนะครับใช้กันแล้วก็ข้างบนนะครับก็จะเป็นวาล์วปีกผีเสื้อนะครับสามารถเดินมาเปิดปิดหน้าตู้ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นตรงนี้เป็นตู้ control คุมวาล์ว ไฟฟ้าต่างๆนะครับผมก็ได้ทั้งสั่งงานผ่านมือถือหรือว่าจะมา manual หน้าตู้ก็สามารถทำได้ นะครับตรงนี้เป็นชุด4โซนตรงนี้นี่แล้วก็ตรงด้านล่างอีกเป็นอีกหนึ่งบายพาส โอเคจ
จบยังมา
บแล้ว
ทีนี้เปิดเครื่องให้ดูโซน3โซน4สักหน่อยดีครับแล้วเอากล้องมานี่
เปิดช่วยดูโซน3โซน4ใช่ไหมครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงครับผม แบ่งโซนนะครับตรงนี้ทำงานนะครับเมื่อเปิดวาล์วไฟฟ้าใช่ไหมครับเดี๋ยวปั๊มจะทำงานตามไปด้วยนะครับผมคือต่อพ่วงกันทำงานนี่คือการทำงานของมัน เปิดโซน3ใช่ไหม
ใช่ครับโซน3โซน4ครับ
ขอดูนะครับเปิดโซน3ปุ๊บปั๊มจะทำงานตามนะครับ ปุ๊บไฟติดปุ๊บแอร์วาล์วจะคายน้ำออกมานะครับผมก็คือมันจะแอร์วาล์วเนี่ยมันจะไล่อากาศออกมานะครับคนน้ำออกมานิดหน่อย นะครับ
โซน4ด้วยโซน4ด้วย
โซน4ด้วยโซน4นะครับเปิดยังไง เปิดวาล์วปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมไป จะให้ ลุงเอกพาไปดูข้างนอกนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยนะครับเขาเปิดแล้วอันนี้เปิด2โซนพร้อมกันนะครับเพราะว่าเปิดโซนเดียวพร้อมกันแรงดันมันเหลือเกินนะครับ เพราะว่ายังต่อไม่ครบน้ำก็พุ่งหลุดเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือ เปิดแบบ ขนาดว่าเปิด2โซนนะครับเหมือนโซนรอบนอกด้วยนะครับนี่ประมาณ100ต้นนะครับ มากกว่า100หัวนะครับปั๊ม15แรงก็ทำได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ น้ำพุเลย เองเอาไปปิดสิปิดได้ไหม เดี๋ยวค่อยไปปิดก็ได้เดี๋ยวปิดปั๊มก่อนเดี๋ยวเปียก นี่ก็ให้เห็นบรรยากาศนะโอ้น้ำมันพุ่งแรงจะไปใกล้มันเดี๋ยวมันพุ่งแรงเปียก ต้นละ2หัวก็ประมาณนี้นะครับนี่เปียกเลยแหละไม่ถึง ชั่วโมงก็น่าจะชุ่มหมดแล้วนะครับนี่ ดินแห้งๆก็น่าจะชุ่มเลยนะครับ โอเคปิดเลย เองไปบอกพี่คิงปิดเลยก็ได้ ปิดปั๊มนะครับ ลองยัดใส่ยัดเข้าได้ไหมลองยัดดูอ่ะ มันอยากยัดนะครับให้มันยัดดูอ่ะ เอาก๊อกใส่ดิก๊อกใส่ไอหัวใส่หัวมันเด้งหลุดนะครับยังไม่ทากาวนะครับ มันอันนี้เป็นแค่แบบสวมนะครับเรายังไม่ได้ทากาวเอาสวมใส่ โอ้เก่งเว้ยไอ้นายนี่ ใช้ได้อยู่เว้ย ใส่ผิดด้านเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวพี่เขาจะต้องทากาวอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ทากาวนะครับหลุดอีกแล้วนะครับ แรงดันมันเยอะนะครับมันหลุด คือบางหัวนะครับที่จะซื้อมาจากผู้ผลิตเนี่ยมันอาจจะเข้ากับท่อตัวนี้มันหลวมนะครับ ดันแน่นนะมันก็หลุดนะครับซึ่งแบบเนี้ยเราต้องทากาวนะครับถ้าไม่ทามันจะ บางทีเราไม่ได้มาอยู่ดูนะเพราะตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับก็ประมาณนี้นะครับสวนโอ้สวยงาม ฟุ้งกระจายสวยเลยนะครับสวยไหม สวยไหม เย็นสบายเนาะ นี่นะครับเปิดทีเดียวพร้อมกัน2โซนนะโซนนี้กับโซนนู้นนะโอเคโอเล่ปิดเลย ปอกทิ้งปิดเลย โอเคโอเค พอตะคริวกินขาโอเคโอเคไม่เป็นไร ว่างก็ค่อยปิด เนี่ยครับก็ระหว่างที่มันรอเขาปิดก็เดินดูก่อนก็ได้ครับ น้ำมาไกลมาหัวนี่มาถึงผมเลยนะเมื่อกี้นะ น่าจะ3 เมตรกว่าเลยนะเห็นไหมครับระยะเนี่ยเปียกถึงนี่นะครับนี่ ครับแรงดันน้ำโอ้โหน่าจะ3-4 เมตรเลยนะครับหัวเนี่ย มันอยู่ที่ปั๊มด้วยนะครับถ้าเราเลือกปั๊มได้ถูกนะมันก็จะแรงนะครับ พอดีเลยนะครับนี่ประมาณนี้ แรงดันก็เหลือบาร์หนึ่งพอดี ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนดีกว่านะครับคลิปนี้ เอง บ๊ายบายดิ <laughs> บรรยากาศดีมากโอเคฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ คลิปหน้าจะลงใต้กันนะครับไปสุราษฎร์กับนครศรีกันโอเคสำหรับคลิปนี้บายลาไปก่อนบ๊ายบาย